เพชรยนต์สวัสดีค่ะ อยู่กับจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ ที่ปรึกษาด้านการขายค่ะจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะ ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ สาขาใหญ่ค่ะ วันนี้เหมือนเดิมเช่นเคยจ๊ะจ๋ามีรถคันใหม่ๆมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ กับคันนี้เลยนะคะ สุดหล่อหนึ่งในดวงใจคนไทยนะคะ เป็น อิซูซุ ดีแม็ก เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว Z สีเทาดำคันนี้นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือสีเกรย์นั่นเองค่ะ ที่เพชรยนต์นะคะ เสนอขายเพียงราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตกผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับไมล์วิ่งคันนี้นะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเมตร เท่านั้นเองนะคะสำหรับรถใช้งานมา ห้า ปีนะคะ ถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยค่ะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปดูรายละเอียดรอบคันรถกันเลยนะคะอ่ามาดูส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ ด้านหน้าก็จะมาพร้อมนะคะ ไฟแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ โคมไฟยังใหม่ๆ สวยๆนะคะ ใสๆอยู่เลย ยังไม่มีรอยแตกลายงานนะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟนะคะ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟนะคะ Daytime Running Light นะคะ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นนะคะ ไฟตัดหมอกตัดด้วยขอบโครเมียม ส่วนกระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นนะคะโฉม All New นะคะ สวยงาม แล้วก็ทะเบียน สองคอไข่นอนเนน หนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง ลูกค้าจะได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถเจ้าของเดิมใช้งานมือเดียวค่ะ สภาพเดิมทั้งคันนะคะ ไม่เคยผ่านการชน ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำไม่เคยผ่านการจมน้ำมาค่ะ รับประกันได้ลูกค้าสามารถเอาสำเนารถนะคะ ไปตรวจเช็คที่ศูนย์ อิซูซุ ดีแม็ก ได้ทั่วประเทศเลยนะคะอ่ามาดูส่วนนะคะ ของล้อกันก่อนค่ะ ล้อนะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ สัญลักษณ์ อิซูซุ อยู่ตรงกลางนะคะ เป็นล้อเดิมนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ แท้ทุกชิ้นส่วนค่ะ ส่วนยางนะคะ ก็จะเป็นยางมิชลินนะคะ ใหม่ๆเลยนะคะ เป็นยางขอบ สิบแปด นะคะ ยางค่อนข้างจะใหม่อยู่นะคะ นะคะ ยางแทบจะไม่ค่อยโดนนะคะ ถนนเลย แทบจะไม่ค่อยวิ่งเลยนะคะ เพราะว่ารถเราเพิ่งเปลี่ยนยางมาให้นะคะอ่ามาดูส่วนของใต้ซุ้มล้อนะคะ อันนี้คือความเดิมนะคะ แล้วก็มาดูส่วนรอบตัวรถกันต่อค่ะนะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Highlander อยู่ด้านข้างนะคะ เป็นแบบโครเมียม แต่ว่านะคะยังคันนี้ยังไม่มีการติดนะคะกันสาดมาให้แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถติดเพิ่มได้ค่ะ ส่วนกระจกนะคะอ่าส่วนที่เปิดประตูนะคะ เป็นแบบโครเมียมตัดกับตัวรถนะคะ สวยงาม ส่วนบันไดนะคะ บันไดทางขึ้นก็จะตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกนะคะ กับสีดำลงตัวได้สวยงามค่ะ รถนะคะใหม่สภาพเดิมทั้งคันนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานทนุถนอมแล้วสภาพรถไม่ช้ำนะคะ เดิมทั้งคันเลย ใครที่กำลังมองหาและอยากได้รถ อิซูซุ ดีแม็ก ไว้ใช้งานนะคะ ตอบโจทย์ทุกรุ่นทุกสมัยไม่มีตกยุคนะคะ บอกได้เลยว่าใครที่มองหาแล้วก็อยากได้ไปเป็นเจ้าของ นะคะ รีบๆเลย มาดูส่วนของไฟท้ายกันค่ะ ไฟท้ายนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้า จะเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ดูสวยงามลงตัวค่ะ สัญลักษณ์ อิซูซุ ดีแม็ก นะคะ แต่คันนี้ยังไม่มีกล้องมองหลังมาให้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะสำหรับอ่า หนึ่งจุดเก้า ตัว Z คันนี้นะคะ ยังไม่มีกล้องมองหลังให้ค่ะ ส่วนนะคะทางขึ้นนะคะที่พักนะคะ ทางขึ้นด้านหลังก็จะเป็นสีดำตัดด้วยโครเมียม ทำให้ดูสวยงามแล้วก็ออกแบบมาลงตัวดีไซน์ค่อนข้างจะ ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังสนใจและอยากมองหาไปใช้งาน คันนี้จ๊ะจ๋าบอกว่าตอบโจทย์เลยนะคะ อ่า สำหรับนะคะ ด้านในเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาลูกค้านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาดูความใหม่นะคะของภายในรถคันนี้กันค่ะ มาดูส่วนอันดับแรกเลยก็จะเป็นแผงประตูนะคะ ด้านข้าง ก็จะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเงินเมทัลลิก ดูสวยงามแล้วก็ทำให้มีเหมือนลูกเล่นนะคะ เวลามองเข้ามาจะได้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนนะคะปุ่มกระปรับกระจกอัตโนมัตินะคะ จะยังมีปุ่มเดียวอยู่อยู่ฝั่งข้างคนขับค่ะ นะคะ ถัดมานะคะมาเป็นมาดูส่วนของพวงมาลัยกันค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะ สามารถควบคุมเครื่องเล่นนะคะ หรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นแบบสามก้านหุ้มด้วยหนังนะคะ สีดำเดินด้วยด้ายตะเข็บสีดำ ส่วนหน้าปัดค่ะ หน้าปัดนะคะ จะแสดงผลก็ยังจะมีสองนะคะ ช่องอยู่ค่ะ ก็จะเป็นส่วนวัดรอบแล้วก็เข็มไมล์นะคะ วิ่งวัดระยะวิ่งนะคะ แล้วก็นะคะมาดูส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ คอนโซลด้านหน้าก็ค่อนข้างกว้างนะคะ คุมโทนสีดำนะคะ ขอบด้านข้างนะคะคอนโซลก็จะตัดด้วยสีเงินเมทัลลิก สามารถเล่นเครื่องเล่น วี ซี ดี ได้นะคะ เครื่องเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม ค่ะนะคะ ส่วนแอร์ยังเป็นแบบอนาล็อกอยู่ค่ะ ส่วนนะคะคอนโซลด้านกลางนะคะ รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ หัวเกียร์สีดำตัดด้วยสีเงินเมทัลลิก ส่วนคอนโซลด้านกลางนะคะ ก็ยังนะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้สองช่องนะคะ อ่า ส่วนคอนโซลด้านกลางนะคะอ่ามาดูส่วนของเบาะกันค่ะ มาดูส่วนของเบาะกันต่อนะคะ เบาะค่อนข้างจะเดิมนะคะ ค่อนข้างจะใหม่นะคะ เป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานนะคะ เบาะนะคะยังไม่ช้ำบ่งบอกถึงว่า เจ้าของเดิมนะคะ ใช้งานทนุถนอมหรือว่าแทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ ถือว่ารถคันนี้สภาพใหม่สภาพเดิมและสวยงามมากนะคะ น่าเล่นค่ะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าใครที่สนใจนะคะ จ๊ะจ๋าว่าไม่ควรพลาดเลยอ่ะพิเศษกว่านั้นนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ติดนะคะ อ่าล็อกเทคมาให้ด้วยนะคะ กันขโมยให้เรียบร้อย ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ก็ซื้อไปก็พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ อ่ามาดูส่วนของนะคะ นะคะ ความกว้างด้านหลังสำหรับห้องผู้โดยสารนะคะ อ่าส่วนนะคะเหมือนเดิมนะคะก็คือด้านข้างตรงแผงประตูก็จะมีที่วางขวดน้ำให้หนึ่งขวดนะคะ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรก็สามารถวางได้นะคะ ส่วนเบาะด้านหน้าคนขับนะคะ ด้านหลังก็จะมีที่วางนะคะ ช่องวางเอกสารวางใช้วางของเก็บของอเนกประสงค์ได้ค่ะ แล้วก็ส่วน ด้านข้างคนขับนะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่ วางของ แขวนแก้วน้ำได้นะคะ ไปตลาดก็สามารถแขวนของ อเนกประสงค์ ส่วนเบาะด้านหลังก็ ตรงกลางจะมีนะคะ ที่พักแขนให้นะคะ แต่ยังไม่มี นะคะ ที่วางแก้วน้ำให้นะคะสำหรับที่พักแขนนะคะ แต่เขาจะเอาที่วางแก้วน้ำนะคะ มาไว้ที่นี่แทนตรงคอนโซลที่นะคะ ตรงกลางนะคะ ด้านวางที่ วางแขนคนขับนะคะ ก็เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ วางแก้วกาแฟนะวางขวดน้ำได้ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นที่เสียบ ยู เอส บี ได้ค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดนะคะ ก็สามารถโทรมาปรึกษากับจ๊ะจ๋าได้นะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจอยากติดต่อก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก หก นะคะ รถคันนี้สวยเดิมทั้งคันจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ ส่วนของความใหม่นะคะของห้องเครื่องยนต์รถคันนี้นะคะ เครื่องยนต์รถคันนี้เป็นเชื้อเพลิงดีเซลค่ะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ สภาพคันนี้เดิมจริงๆนะคะ เดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้ารับประกันและมั่นใจได้เลยว่าทางเรานะคะ ไม่มีรถ จมน้ำไม่มีรถตัดต่อตัวถังแน่นอนนะคะอ่ะสังเกตนะคะเพจเรายังอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ นะคะ สีรอยแต้มมาร์กรอยน็อตไม่มีรอยขันรอยคายนะคะ บ่งบอกถึงว่ารถคันนี้นะคะ เดิมจริงๆ ลูกค้านะคะ อยากมาดูรถตัวจริง หรือว่ามาทดลองขับนะคะ สามารถมาได้ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ บริษัทเปิดทุกวันนะคะ ติดต่อมาหาจ๊ะจ๋าได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก หก นะคะ ส่วนรายการจัดไฟแนนซ์นะคะ ยอดคันนี้สามารถจัดได้เต็มนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ หรือว่าไม่มีเครดิตก็สามารถฟรีดาวน์ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับนะคะรายรับนะคะของลูกค้าแล้วก็นะคะ เครดิต สำหรับวันนี้นะคะ จ๊ะจ๋า มารีวิว คันนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ติดตามช่องจ๊ะจ๋าไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ